ในส่วนของตลาดอนุพันธ์นะคะ วันนี้ในส่วนของตัว Safety Index Future เนี่ยมีแนวโน้มที่จะแกว่งตัว ผันผวนไซด์เวย์แต่ว่าแนวโน้มน่าจะอิงทางลงต่อนะคะ หลังจากที่เมื่อวานเนี่ยการดีดตัวกลับขึ้นไปทดสอบระดับประมาณ หนึ่งพันสามสิบ จุดของตัว เอส ห้าสิบ แซด สิบสี่ เนี่ยไม่สามารถจะผ่านแนวต้านดังกล่าวขึ้นไปได้ แล้วก็ ย่อตัวลงมาอีกครั้ง แล้วก็กลับมาปิดทรงตัวอยู่ที่ระดับประมาณ หนึ่งพันยี่สิบสามจุดหกศูนย์ จุด โดย บวกไปเพียง หนึ่ง จุดเมื่อเทียบจากวันก่อนหน้า ด้วย volume ที่เบาบางลงมาอยู่ที่ระดับ ห้าหมื่นสี่พันห้าร้อยแปดสิบสาม สัญญา ทั้งนี้เนี่ยก็ ในส่วนของนักลงทุนต่างชาติเองเนี่ยกลับมาซื้อสุทธิใน Safety Index Future หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบหก สัญญา พร้อมกับนักลงทุนสถาบันที่เข้าซื้อต่อเนื่องนะคะ แต่ว่า ถ้าดูแล้วเนี่ยก็ยังไม่ได้สะท้อนภาพ ของ Fund Flow อย่างชัดเจน เนื่องจากว่าในฝั่งของหุ้นเองเนี่ยก็มีแรงขายสลับออกมาจากนักลงทุนต่างชาติประมาณ หนึ่งพันสองร้อย กว่าล้านบาท